สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ การตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จะเป็นยังไงคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่ 1 ก็คือ ยกตัวอย่างแหล่งโบราณคดีก่อนสมัยประวัติศาสตร์ที่สำคัญได้ 2. วิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาการ และการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ได้ และ 3. เห็นความสำคัญของการสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่น จากหลักฐานที่พบในท้องถิ่นค่ะ นักเรียนคิดว่าเมืองไทยมีมนุษย์มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ แล้วเราจะเรียนรู้เรื่องราวของพวกเขาได้อย่างไร การตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ดินแดนไทยมีมนุษย์อาศัยมาอยู่แล้ว ทั้งนี้จะเห็นได้จากการขุดพบเครื่องมือและชิ้นส่วนจากโครงกระดูกของมนุษย์ในยุคนั้นๆนะคะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ หมายถึงระยะเวลาในอดีตที่มนุษย์ยังไม่รู้จักการบันทึกเรื่องราวต่างๆ ไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เนื่องจากเป็นสมัยที่ยังไม่พบหลักฐานเป็นตัวหนังสือนะคะ หลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งย่อยได้ดังนี้ค่ะ 1. โบราณสถานนะคะ โบราณสถานเป็นสถานที่ที่ก่อสร้างโดยฝีมือมนุษย์ หรือสถานที่ที่พบร่องรอยของกิจกรรมของมนุษย์ในอดีต ที่มีคุณค่าในทางศิลปะ ประวัติศาสตร์ และโบราณคดีค่ะ 2. โบราณวัตถุนะคะ โบราณวัตถุเป็นของโบราณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น พระพุทธรูป เทวรูป โครงกระดูก ศิลาจารึกค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เราสามารถแบ่งได้เป็นยุคนะคะ ยุคแรกคือยุคหิน เริ่มเมื่อประมาณ 500,000 ถึง 4,000 ปีค่ะ แบ่งออกเป็น 3 ยุคนะคะ ยุคที่ 1 ก็คือยุคหินเก่า ยุคที่ 2 คือยุคหินกลาง และยุคที่ 3 คือยุคหินใหม่ค่ะ ยุคหินเก่าเป็นช่วงเวลาแรกๆของมนุษยชาตินะคะ มนุษย์รู้จักใช้เครื่องมือขวานหินกระเทาะ ในระยะแรกเครื่องมือจะมีลักษณะหยาบ ใช้สำหรับขุดสับและสับตัดนะคะ มนุษย์ในยุคหินเก่าดำรงชีวิตอย่างเร่ร่อน ล่าสัตว์และหาของป่ากินเป็นอาหารค่ะ ยุคหินกลางเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์รู้จักทำเครื่องมือ เครื่องใช้สำหรับล่าสัตว์ ด้วยหินที่มีความประณีตมากขึ้น และมนุษย์ในยุคหินกลางเริ่มรู้จักการอยู่รวมกลุ่มเป็นสังคมมากขึ้นค่ะ ยุคหินใหม่เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์รู้จักทำเครื่องมือ ด้วยหินขัดเป็นมันเรียบ ใช้สำหรับตัดเฉือนแบบมีดหรือต่อด้าม เพื่อใช้เป็นเครื่องมือขุดหรือถาก มนุษย์ยุคหินใหม่มีความเจริญมากกว่ายุคก่อนๆ รู้จักตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง รู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และทำภาชนะดินเผาค่ะ ส่วนยุคต่อไปคือยุคโลหะนะคะ ยุคโลหะเริ่มต้นเมื่อประมาณระหว่าง 6,000 ถึง 2,800 ปีมาแล้ว มนุษย์ยุคโลหะรู้จักพัฒนาเครื่องมือ เครื่องใช้ โดยการนำโลหะมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แทนหิน ยุคโลหะแบ่งออกเป็น2ยุคนะคะ คือยุคสำริดและยุคเหล็กค่ะ ยุคสำริดเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์รู้จักใช้โลหะสำริดก็คือใช้ทองแดงผสมดีบุกทำเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับนะคะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่ายุคหิน อาศัยอยู่รวมกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ รู้จักปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์นะคะ ยุคเหล็กเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์รู้จักใช้เหล็กทำเครื่องมือ เครื่องใช้และเครื่องประดับ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่ายุคหิน อาศัยอยู่รวมกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ รู้จักปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์ค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะนักเรียน การตั้งหลักแหล่งของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย อาจกล่าวได้ว่าเป็นการเริ่มต้นพัฒนาการของมนุษย์ที่อยู่รวมกันเป็นชุมชน แล้วพัฒนาเป็นหมู่บ้าน เป็นเมือง และอาณาจักรในเวลาต่อมา ค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้การตั้งถิ่นฐานของสมัยก่อนประวัติศาสตร์ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ